หลังจากที่มีข่าวนะคะว่าจะมีการปิดตำนานโรงแรมนารายณ์โรงแรมเก่าแก่ย่านสีลมแล้วก็เตรียมทุบทิ้งสร้างใหม่นะวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ค่ะโรงแรมค่อนข้างเงียบเหงานะคะมีมีพนักงานบางส่วนนะคะที่มาทำงานแล้วก็เตรียมจัดงานร่วมบันทึกความทรงจำโรงแรมนารายณ์ในวันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศโรงแรมนารายณ์โรงแรมแห่งนี้เก่าแก่มากค่ะคุณผู้ชมคะเปิดกิจการมาแล้ว ห้าสิบสี่ ปีที่ย่านถนนสีลมนะคะ วันนี้เป็นไปด้วยความเงียบเหงาคือโรงแรมแห่งนี้เนี่ยเขาหยุดดำเนินกิจการมาสักระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่โควิดระบาดพนักงานที่มาวันนี้เนี่ยเขามาเตรียมจัดงานนะงานที่ว่านี้คือร่วมบันทึกความทรงจำโรงแรมนารายณ์ในวันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะพนักงานทุกคนก็มาร่วมงานเพื่อที่จะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกแล้วก็จะมีพิธีย้ายศาลพระนารายณ์ซึ่งอยู่ที่ชั้นดาดฟ้าของโรงแรมวันนี้พนักงานมาจัดเตรียมสิ่งของแล้วก็เครื่องเซ่นไหว้บูชาค่ะอย่างการจัดเตรียมธูปนะคะจัดมัดรวมกันเป็นชุดๆชุดละเก้าดอกสำหรับพิธีสำคัญโดยองค์พระนารายณ์ที่อยู่คู่โรงแรมมาตั้งแต่เริ่มต้นก็จะนำมาให้ประชาชนทั่วไปได้สักการะเพื่อเป็นการสร้างแลนด์มาร์คใหม่ในย่านสีลมนะคะ ย้อนกลับไปค่ะโรงแรมนารายณ์หยุดรับแขกทั่วไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีหกสี่แล้วนะคะกลับมาเป็นการให้บริการเป็นโรงแรมคู่สัญญากับโรงพยาบาลเลิศศิลป์เป็น hospitel สำหรับผู้ป่วยสีเขียวในช่วงโควิดระบาดตั้งแต่เมษายนจนถึงพฤศจิกายนปีหกสี่จนกระทั่งธันวาคมหกสี่จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้รับลูกค้าห้องพักเลยนะคะจะรับเพียงแค่จัดเลี้ยงนอกสถานที่รวมถึงพิซซ่าเดลิเวอรี่เท่านั้น คุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่เคยไปโรงแรมนารายณ์แต่คงจะเคยได้กินพิซซ่านารายณ์พิซเรีย
อ่า
อ่าคุ้นกันดีนะหลังๆมาเนี่ยมีสาขาขยายไปตามห้างสรรพสินค้าต่างๆแต่ว่า
เคยฮะ ใช่
ดั้งเดิมจริงๆเนี่ยอยู่ที่นี่นะคะอยู่ที่นี่นะคะโรงแรมนารายณ์นะคะโรงแรมนารายณ์ก่อตั้งในปี
ครับที่โรงแรมฮะ
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะชื่อของโรงแรมเนี่ยเป็นการนำความยิ่งใหญ่และพระปรีชาสามารถอันเลื่องลือของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่ สิบเจ็ด สมัยกรุงศรีอยุธยาและพระนามของพระนารายณ์มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่มาตั้งเป็นชื่อโรงแรมนารายณ์ห้าจุดเด่นสำคัญก็คือห้องพัก ห้าร้อย ห้องค่ะมีภัตตาคารหมุน สามร้อยหกสิบ องศาที่แรกในเมืองไทยและอย่างที่บอกไปดังมากสำหรับร้านนารายณ์พิซเรียที่นี่มีพิซซ่าต้นตำรับของเมืองไทยที่ขึ้นชื่อถือว่าเป็นร้านอาหารอิตาเลียนแห่งแรกๆของประเทศไทยเลยนะคุณผู้ชมนะถือว่าโอ้โหตอนนั้นนำสมัยมากนะคะมีห้องอาหารระเบียงทองอันนี้เป็นที่แรกๆเลยค่ะที่ทำห้องอาหารบุฟเฟ่นานาชาติแล้วก็เสิร์ฟแซลมอนซาชิมิในไลน์อาหารบุฟเฟ่เป็นเจ้าแรกในเมืองไทยรวมถึงยังเป็น Wedding Destination สามารถรองรับแขกได้มากมายมหาศาลถึง หนึ่งพัน คนนะคะ ตลอด ห้าสิบสี่ ปีโรงแรมนารายณ์ให้บริการห้องพักมามากกว่า เจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่น ห้องมีคนเข้าพักมากกว่า สิบห้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น คนและห้องอาหารระเบียงทองที่ขึ้นชื่อเนี่ยนะคะก็มีแขกเข้ามาทานอาหารกันประมาณ สามสิบ ล้านคนคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าร้านนารายณ์พิซเรียที่ดิฉันบอกว่าชื่อดังๆเนี่ยนะคะ ขายพิซซ่าได้มากกว่า สามล้านห้าแสนห้าหมื่นถาดค่ะ ใช้ชีสนะคะชีสที่ใช้ทำพิซซ่าเนี่ยปริมาณมากกว่าหนึ่งล้านหกแสนกิโลกรัม และมีคู่รักที่จัดงานแต่งงานกับโรงแรมแห่งนี้มามากกว่า ห้าพันสองร้อย คู่ค่ะ ทางทีมผู้บริหารโรงแรมนารายณ์เขามีแนวคิดนะคะที่จะปรับเพื่อเปลี่ยนสู่โฉมใหม่นะคะจะมีการเพิ่มพื้นที่สิ่งแวดล้อม เพิ่มห้องพักในระดับ luxury ก็คาดการณ์ว่าหลังจากนี้ไปจะใช้เวลาในการสี่ในเวลาในการสร้างเนี่ยประมาณ สี่ ปีนะคะก็คงจะได้เห็นโฉมใหม่ของที่แห่งนี้ด้วยนะคะ